มันยังมีอารมณ์ว่าอัด
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ คือ คือผมใส่แหวนแล้วเอาออกไม่ได้ <laughs> ที่เขาดีดีเจโอมนะครับ ผมใส่แหวนแล้วเอาออกไม่ได้นะครับ ก็คือแบบจะลองไปหาหมอ ให้หมอเอาออกให้ ได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค <laughs> ครับดีเจโอม แหวน แหวนเหี้ย แหวนใครก็ไม่รู้ครับผม <laughs> คือใส่ ใส่เอา ใส่เข้าไปแล้วเอาออกไม่ได้ ก็คือจะไปหาหมอ <laughs> มึงไหวเหี้ยอะไรสัตว์ ครับ ครับ
แต่มึงก็ถ่ายคลิปเป็นหนังจริงจังฮะถ่ายคลิปเป็นหนัง
คือแบบ มันเป็นเรื่องโง่ๆอ่ะ คือมาหาหมออ่ะ ไอ้เหี้ยมันเอ้ย
คือเดี๋ยวบัตรคิวผมมึงไปทางนี้ตัว
อ๋อ ไปทางไหนอ๋อ
มึงจะถ่ายคลิปให้หนัง
คือบ่กล้าบอกกับเพิ่นนั่นว่า ว่า ว่าใส่แหวนเอาออกบ่ได้
เป็นเรื่องที่น่าอายเนี่ยอ่ะเข้าใจบ่
เนี่ย คือแบบ <laughs> พากูมาแล้วก็บ่ บ่มานำกูไอ้เหี้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าคนดิพากูมา
มึงจะถ่ายนะ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาเข้าไปเนี่ย
เข้าไปได ต้องต้องมาลงทะเบียนอะไรแบบนี้ก่อนวะ มาหาหมอครับ ไม่คือผม <laughs> ผม ผมใส่แบบ ใส่ ครับ ครับผม
เป็นไง
เพื่อนบอกว่าไปห้องเบอร์หนึ่งไปเฮ็ดบัตร
ตัว โอ้ยว่าไม่ได้
มาโรงพยาบาลเพื่อเอาแหวน มาโรงพยาบาลเพื่อเอาแหวนออก
มันเป็นอย่างว่ามีอัน
อะไรนะ โอเคได้บัตรแล้ว
ไอ้เหี้ย เหี้ย
เราจะมาเอาแหวนออกกันนะครับ
เอาโทรศัพท์ไปนำบ่ถ่ายให้ ไป
แหวนโดนค่าโดนมาได้หรอ
อันเมื่อกี้เนี่ยครับ
ฮะ เขามาจากหน้าที่หรอ
ประมาณชั่วโมงกว่าครับ <laughs> ครับ <laughs> ดูความโง่ของเขานะครับ
กูหาแม่กูก่อน
พาพ่ออามมาโรงพยาบาลติ
เออจะบอกว่าเข้าบ้านได้ต่อ แม่
ปกคลิป ปกคลิป
อันกลับบ้านช้าจักนิดนึงเด้อ พาบักอามมาโรงพยาบาล อ่ะแหวนติดมือ แหวนมันติดนิ้วมันมันบวมซั่นดอกก็เลยพามาโรงพยาบาล จักแหล้วหามันเหรอดื้อ ขี้มึน
เหี้ย
แต่ต้องมีนะ ออกซอยสิบบาท
เออ มึงมีสิบบาทมึงออกจากสิบบาทละ มันจะมีมีค่าใช้จ่ายบ่เอาแหวนออกนะ จะไปตัดต่อคลิปนี้อีก
แต่ว่า
เอาวางโทรศัพท์ก่อน เอามือออกเด้อห้ามถ่ายคลิปอะไรเด้อ กำมือเขา
A few moments later.
ครับออกแล้วนะครับ
โอ้มันจะถ่าย
อ๋อโคตรเจ็บบอกเลยแต่หมอน่ารักครับก็ <laughs>
สามร้อย เฮ้ย มันคือเย็นครับ เก็บไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าหนังจะบ่เกิดอีก
เดี๋ยว ที่เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ เออก็ ก็ใบจ่ายเงิน <sighs>
เฮ็ดหยัง
คือแบบ อ้อ คือเว้ยกูจะบอกให้ฟัง ตอนแรกอะ
โรยบาทโรยบาท
โอเค ตอนแรกนะ เพิ่นเอา อ่า เอาด้ายอะยัดเข้ามาในแหวนเว้ย
อ่า
แล้วก็คือ เอาด้ายยัดเข้ามาในแหวน สอดในแหวนแล้วก็เอาด้ายน่ะม้วนม้วนม้วนมือเว้ย คือแบบเอารัดเลยอะ เอาด้ายแบบรัดรัดแบบ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
รัดโคตรพ่อโคตรแม่เหมือนแบบ
รัดให้เพื่อให้หนังมันหุบเข้าไป
เออ รัดให้ กูบ่ได้เบิ่งเว้ยแต่ว่า เออ ให้หนังมันหุ้มเข้าไปแล้วก็ดึงดึงแหวนออกมาพร้อมเลยดึงด้ายออกมาน่ะ
เออ
แล้วก็เฉือนเลือดออกตอนตอนกำลังเฮ็ดอะไอ้เหี้ย ก็คือแบบอ๋อทนหน่อยนะคะทนหน่อยนะคะคือแบบไอ้เหี้ยหลายตลบอะ ชึบชึบชึบ แบบนั้น อ้อ เป็นแผลแผล แผลนิดนึง
เดี๋ยวว่ะไอ้เหี้ย
คือแบบโคตรทรมานในทรมานน่ะ เออ นะครับทุกคนก็จะใส่แหวน นิ้วที่เอาออกไม่ได้นะครับจะอย่าพยายามใส่นะครับก็ <laughs> อย่างโง่เหมือนกูนะครับ เอาละครับ ก็ <laughs>
เบิดคำจะเว้า
เบิดคำจะเว้าอะแล้วคือแบบ <laughs> แล้วก็เดินกลับบ้าน มันเป็น นิ้วนิ้วนี้นะเห็นไหมเป็นแผล
ไอ้เหี้ยบวมโคตรบวมเลยแม่ง
เออบ่คือรัดรัดแบบ คือแบบหมอผู้หญิงอะคือแบบบ่สนใจกูเลยน่ะคือแบบทนหน่อยนะคะแล้วก็แบบรัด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 อย่างเดียวคือแบบ จะออกเอาออกให้ได้อะไอ้เหี้ย
เออ
บ่มียาชาบ่มีหยังเลยทนหน่อยนะไอ้
พ่อมึงจะใส่ยาใส่เฮ็ดหยัง
ก็ก็กูก็ยังว่าอยู่สิฉีดยาชาให้หยัง ก็คือแบบ กูก็นึกตอนแรกกูนึกว่าเหี้ยจะเอาผ่าออกเลยบ่วะเอาแบบหินเจียแบบน้อยๆที่เขาผ่าตัดน่ะแหม
อ่า
เออผ่าแหวนออกทิ้งเลยบ่ อันนี้คือแบบ รัดแล้วก็ดึงออก บ่แตกบ่แตกต่างจากที่เราเฮ็ดเลยเว้ยก็คือดึงออกซื่อๆน่ะ
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือเอาไหรัดให้
รัดให้เนื้อมันหุบ
เออรัดให้เนื้อมันหุบ คือแบบโคตรทรมานน่ะ รัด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 แล้วก็ดึงดึงดึงไอ้เหี้ยโอ้มืดอะ
เหี้ย
ซอยมืดอะ
ตอนที่มึงใส่เนี่ยแต่มันติดน่ะมึงรู้สึกแบบมันรัดมือมึงบ่
บ่มันธรรมดาเว้ย แต่ว่ามันก็บวมๆมัน เพิ่นถามถามเราว่าอ่าคุมดึงออกเองแล้วใช่ไหมเอาเอาสบู่ใส่แล้วใช่ไหมเพิ่นเพิ่นก็ว่าเดะ
นั่น เหี้ย
พ้อกันตอนนี้เว้ย หน้าตาคือแบบซื้อซื้อซื้อแหวนมาก็ไม่ลองใส่ก่อนเนาะอิหยังแบบเนี้ยก็ของเพื่อนครับของเพื่อนอิหยัง โคตรเจ็บทุกคน อ่า ครับเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเอ่อ
อย่าอย่าว่า
จะใส่แหวนนะครับ จะใส่แหวนเอ่อ จะพยายามใส่แหวนนะถ้ามันใส่ไม่ได้ครับ มันเป็นแบบ กูว่าสิถ่ายคลิปแต่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นบอกว่าอย่าถ่ายคลิปนะ
ตัว ตั้งเพิ่นไอ้เหี้ย
ครับเจอกันครับ จะใส่แหวนล่ะถ้า <laughs> ปิดคลิป ปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย ปิดคลิปด้วยดีเจ
หนีไกลกู
<laughs> เอามึงไปล้างแหวนก่อนเด้อถึงเลือดกูแล้วอะ
เอ้า วิดีโอ
ถือกูก็กูยังบอกอยู่ว่าตอนตอนดึงออกแม่งเลือดเลือดสีดอะ มึงอะไปล้างออกเลย
มึงไปล้างมึงใส่แหวนกู ไป จัดการได้แล้ว
มึงก็ค่อยล้างก็ได้
เอาไปเลยก็ได้นะ
เหี้ยเอาไปเลยเหี้ยเลยมึงสิให้กูใส่อีกนะ
ใส่นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
นิ้วกลางแฮ่งกูว่าเออผ่านิ้วออก
เอาใส่นิ้วก้อยเอา
แม่งบวม
เอาไป
อืม
<laughs> กูอยากโควิด
โควิดเหี้ยอะไรอ่ะใส่นิ้วก้อยยัง
เก็บขอแต่งงานมันไอ้เหี้ย
เหี้ยออกบ่ได้
เออรอบสองบีบวางไว้นี่เหนียวนี่
อ๋อออกไป
มา
เออแหวนมึงไง
ภาระกูล้วนๆ
มึงล้วนๆเลย ปิดคลิปเร็วๆปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปเร็วๆ เอาคติเตือนใจยึดเค ครับก็ บ๊ายบาย จะใส่แหวน นิ้วที่ จะพยายามยัดแหวนเข้านิ้วที่ตัวเองใส่ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แม่เอาเอ่อได้ดัดได้รัดรัดรัดแล้วก็ดึงออก โคตรทรมาน โอเคเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะ <laughs> นี่ก็คุณก็อยู่กับบล็อกอ่า ตั้งชื่อคลิปอะไรดีอะบล็อกโง่ๆชายคนนี้ใส่แหวนแล้วเอาออกไม่ได้ เจอกันครับ